เพื่อนคนหนึ่งของครูซื้อหมวกมาฝากจากญี่ปุ่นครับ ดูกันเลยดีกว่า มีเชือกมาให้ ให้ร้อยเองโอเคเดี๋ยวครูพาทำเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับเพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกท่านอีกช่องทางหนึ่งครับครูได้หมวกใหม่มาวันนี้จะพามาถักสายรัดท้ายทอยครับ ฟังดูไม่คุ้นหูใช่ไหมครับสำหรับการที่ครูเรียกว่าสายรัดท้ายทอยในวงการของกิจกรรมลูกเสือเนี่ยก็จะมีหมวกของผู้บังคับบัญชาลูกเสือซึ่งเป็นหมวกปีกกว้างแบบนี้นะครับก็จะมีสายรัดเข้าใจว่าเป็นสายรัดคางซึ่งไม่ใช่นะครับเป็นสายรัดท้ายทอยนะครับวันนี้ครูจะพามาทำให้ดูว่าเขาทำกันอย่างไรเวลาจะผูกรัดท้ายทอยนะครับมาดูกันเลยนะครับทีนี้ครูจะเริ่มจากการ ประมาณสายก่อนนะครับว่าควรจะประมาณสักเท่าไหร่ก็จะแบ่งส่วนของเชือกทั้งหมดเนี่ยออกเป็นสามส่วนแบบนี้นะครับโดยจะวัดจากรูที่อยู่ตรงนี้นะครับให้ส่วนที่เป็นสามส่วนเนี่ยความกว้างอยู่ระหว่างรูซึ่งอาจจะให้กว้างกว่ารูเล็กน้อยนะครับกว้างกว่านิดหน่อยนะครับอ่าเอาละทีนี้ก็เมื่อได้ระยะแล้วครับก็จะวางไว้ที่พื้นเลยนะครับ อย่างนี้นะ ทีนี้สำคัญก็คือ เอ่อเนื่องจากสายนี้มันเป็นสายแบนจึงต้องมีการ ไล่สายไม่ให้มีการบิดเป็นเกลียวนี่ครับเห็นไหม มันจะบิดเป็นเกลียวอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของสายเอามาคล่อมไว้ตรงกลางอย่างเช่นอันนี้ครับ เอาด้านใดด้านหนึ่งมาคล่อมไว้ตรงกลางให้เป็นแบบนี้นะครับสังเกตว่าสายที่อยู่ตรงกลางมันจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็สายที่อยู่ด้านข้างมันจะอยู่ข้างล่างสองอัน ครูก็จะนับให้เป็น สายที่อยู่ทางด้านคู่เนี่ยเป็นชุดที่หนึ่งเราจะเริ่มทำจากชุดนี้เลยนะครับพับเข้ามาเพื่อทับสายตรงกลาง เสร็จแล้วเนี่ย ด้านนี้มันจะมีแค่เส้นเดียวด้านนี้มันจะมีสองเส้นแล้วเราก็เอาเส้นนอกทับลงไปตรงเส้นกลางคำว่าเส้นกลางนี่มันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เส้นนี้กลายเป็นเส้นกลางแล้วหลังจากที่มันถูกทับ เห็นลักษณะที่มันจะเป็นเขาเรียกเปียสามนะครับอย่างนี้นะพอทับเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมาไล่สายให้ไม่ปีนกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วด้านนี้ก็จะมีสองด้านนู้นก็จะเป็นหนึ่งก็เอาด้านที่มีสองเนี่ยเส้นนอกทับเส้นกลางอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวครูขอจับยกขึ้นมาแล้วกันนะเพราะว่าสะดวกต่อการทำมากกว่านะครับอ่าทีนี้มาดูเราก็พยายามดึงให้มันตึงมือพอดีนะครับเห็นไหมครับด้านนี้จะมีสองเราก็พับเข้ามาอ่าทีนี้ครูทำไปได้เรื่อยๆจะไม่บรรยายแล้วนะครับ ทีนี้สังเกตดูข้างล่างก็จะเริ่มไขว้กันเหมือนกันหางเชือกเส้นที่เป็นเส้นเดียวๆเนี่ยต้องพยายามแกะออกตลอดนะครับอย่าให้เขาถูกพันไปพอขั้นต่อไปก็ พับเหมือนเดิมเข้ามาเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่ถูกพันไม่เป็นไรแต่พอถูกทับไปอีกเส้นหนึ่งแล้วเนี่ยจะถูกพันแล้ว ดึงออกเลยนะครับดึงออกเลย ตรงนี้พอใกล้จบแล้วเนี่ยต้อง ต้องเอ่อคอยระวังให้ดีนะครับ ต้องไล่สายให้ดีนะครับยังทับกันเหมือนเดิมมันยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอยู่นะครับ ตรงนี้จะต้องทับมานะครับเห็นไหมตรงนี้ทับมา ตรงนี้คือจะจบแล้วนี่คือทับ ครั้งสุดท้ายและเส้นนี้ก็เอามาทับเส้นนี้ครั้งสุดท้ายพอทับแล้วเนี่ยมันไปไหนไม่ได้แล้วก็ต้องสอดลงไปนะครับสอดลงไป ให้มันจบพอดี นี่ไงครับเห็นไหมครับหัวท้ายจะจบเหมือนเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหัวท้ายเหมือนกันเลย ทีนี้เราก็ดึงเพื่อให้เขาให้ตัวกันเนาะ ให้ตัวกันหน่อย โอเคนะครับ ก็ขยับให้เขาให้เขาขยับให้ตัวกันได้นะครับ ก็จะได้สายรัดท้ายทอยออกมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้วิธีประกอบวิธีใส่กับหมวกทำยังไงอ่ะดูต่อเอ่อร้อยขึ้นไป ร้อยขึ้นไปจากรูนี้นะครับ รูนี้ก็ร้อยขึ้นไป อืมทีนี้วิธี วิธีดึงให้มันพอดีนะครับให้ดึงนี่นะครับให้สายรัดท้ายทอยนั้นอยู่ในขอบหมวกอย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็พลิกกลับมาแล้วเราก็นำไปผูกไว้ด้านหลัง ผูกด้วยเงื่อนพิรอดนะครับ นี่ครับเป็นเงื่อนพิรอด อ่าอย่างนี้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะ โอ้ ถ้าใครไม่รู้ก็บอกว่า สายสั้นแค่นี้มันจะไปรัดได้อย่างไรเดี๋ยวครูใส่ให้ดูครับ จับทรงอย่างนี้ครับ แล้วก็สวมมันด้านหลังอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้ครับเท่ไหม ครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามช่องของครูด้วยและคลิกเข้าไปชมช่องของครูครับ มีเรื่องราวสาระดีๆที่น่าสนใจมากมายส่วนข้างล่างนี้จะเป็นคลิปที่ครูแนะนำไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากสาระดีๆไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ